นี่คือเวลาของผมที่ผมนั้นได้วาดเจ้า long head skibidi trash ที่มันสามารถไปมุดอีกอันหนึ่งได้นั่นนะครับ ซึ่ง นี่คือพลังของมันแต่ว่าซึ่ง มันจะมีประมาณนี้ซึ่งทำไมถึงผมพูดแค่นี้เพราะว่า เดี๋ยวผมมาเล่าต่อเพราะว่าตอนนี้เป็น เวลาตอนเที่ยงคืนแล้วเพราะฉะนั้น ผมขอไปนอนก่อนแล้วกัน ให้ดูแค่นี้แหละบาย เมื่อกี้ ทำไมดูๆเหมือนเน็ตหลุดวะทำไมเสียงมันแปลกๆจัง เหนื่อยอย่างเลย ใช้เวลาเยอะมากทุกคนเนี่ย ที่ทุกคนจะเห็นแค่นี้นะแต่จริงๆใช้เวลาเยอะมาก ทุกคนดูอะ ผมขอไปนอนกันแล้ว